สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมวินดีเซลนะครับผมโอเควันนี้เราเปลี่ยน channel ใหม่จาก Metal Player กันเป็นวินดีเซลนะครับ วันนี้เราจะมาดู กัน ที่อ่า FIFA Online สามนะครับกับแพ็ค ไม่ใช่แพ็คดีครับมันเป็นเหมือน แบบเล่นรางวัลนะครับมันหนึ่งวันก็จะได้ลูกบอล ห้าลูกนะครับผมก็เล่นเจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ แต่ก็ ก็ผมก็รอมานะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันเปิดมันจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับขณะนี้เราก็อยู่ที่เกมแล้วนะฮะ <coughs> เราไปดูที่ไอเทมเลย สำหรับคนเล่นก็จะมีให้รับปกตินะครับนี่ลูกบอลอยู่ไหนวะ ลูกบอลมีห้าลูกนะครับ ก็จะได้สูงสุดน่าจะได้ ห้าสิบล้านนะครับโอ้ยอย่าไปหวังเลยแม่งไม่ได้หรอก การ์ดยี่สิบห้า เอ็ม นะครับผมแล้วก็ เบสสิบนะครับ ดีเจนนะฮะ เชื่อผมเถอะ ไม่ top ของเราก็ top สามร้อยอ่ะ top ห้าสิบเปิดแม่งทุกวันแม่งก็ไม่เคยได้อะไรครับ อันแรกไป กลมๆเลย กลมๆไปดีกลมจริงๆด้วยโอ้โห ว้า ลูกสองก็กลมครับกลมมากเลยครับเจ็ดสิบครับกลมเดะเลย ลูกสาม top top ไม่ top สองร้อยก็ได้วะอ่ะ เอาเหอะขอร้องล่ะ นั่นไง ไอ้เหี้ยดวง เอาเอาไป top ร้อยพอ ขอแค่เนี้ยให้ได้ปะล่ะ ไอ้เหี้ยกลม โลกกลมหรือกูกลมมะ อ่ะครับแน่นอนครับ ไอ้เหี้ยดิ กูน่าจะดีใจมันไอ้แพ็คที่กูได้พวกนี้มันจะคุ้มกว่าเพราะวะ นี่ครับเรามาเปิดห้า ห้าสิบหกแพ็คกัน แต่คนคิดไว้แล้วโอ้โหมาแล้วตัวละสามสี่ห้าล้าน อย่าไปหวังเลยครับสองแสนไอ้แค่ห้าหมื่นว่าไปอ่ะไม่ถึงนี่ที่ผมพูดอ่ะ สองแสนอ่ะ อือหือแสนสามอ่ะ top ห้าสิบนะครับ ของดีเจน อ่ะอืมสามหมื่นไปเอา
Down to sleep.
เอาเฮ้ยเอาแสนเดียว
Pray the Lord my soul to
อยู่ยากไม่ช่วยเลยเลย
If I die before I wake,
อืม สามหมื่นฟองลิเบอรี่เอาตัวสุดท้ายครับตรงดาวแน่นอน
pray the Lord my soul to
เอ็ก ไอ ไม่มาดีเจนก็ไม่มาครับ ก็แค่แสนหก โอ้ยปีนี้เฮ้ยทำไมชาวี่ ไม่แค่นี้เองอะ โอ้ top ร้อยอย่าไปหวังครับพวกนี้ผมหวังพวกนี้ดีกว่า ครับสองร้อยไงก็ต้องได้สัก นี่ไงเห็นไหมพูดถูกนะ เพราะว่า W เป็นปีที่เยอะที่สุดแล้วครับ เกมไม่น่า <laughs> ไม่น่าชมเลย เย้โอ้ สรุปแล้วครับ เจ๊งครับผม เอาครับสำหรับทุกท่านที่รอคอยการเปิด ลูกบอลกลมๆนี่นะฮะ กลมจริงๆครับ กลมมาเลยครับ กลมเดะเลย โอเคครับ ไหนก็ฝากติดตาม channel ไม่ไม่ใช่ Metal Mayer แล้วนะครับผม ผมเปลี่ยนเป็น Vin Diesel แล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ